สวัสดีครับ เย็นวันศุกร์สบายๆแบบนี้ก็มาพร้อมกับคอนเทนต์สบายๆนะ ท่านผู้ชมหลายท่านก็อาจจะทราบนะครับว่าลุงแมวเพิ่งไปถอย Galaxy Z Fold ทรี มาในช่วง สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับ และลุงแมวก็เชื่อว่ามีท่านผู้ชมหลายท่านเลยนะครับที่เล็งเจ้าตัวสมาร์ทโฟนพับได้ตัวนี้อยู่นะ เป็นทั้งมือถือแล้วก็แท็บเล็ตนะครับ แล้วก็อาจจะอยากรู้นะว่าการเล่นเกมบนตัว Z Fold เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เมื่อวานลุงแมวก็ลองนั่งเล่น Call of Duty ไปประมาณ สองสาม เกมนะครับผม แล้วก็วันนี้ก็เล่นอีก สองสาม เกมนะ ก็พบว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีประมาณนึงเลยนะ การเล่นบนแท็บเล็ตนะครับ ก็อยากมาแบ่งปันประสบการณ์สั้นๆนะครับ หรือว่าในนามที่รู้จักกันดีนะ การป้ายยานั่นเอง อย่างแรกเลยนะครับ ก่อนนี้เนี่ยลุงแมวใช้ Galaxy Note สิบ Plus นะครับ ก็เป็นจอใหญ่ประมาณนึงนะครับผม หกจุดเจ็ด นิ้ว ลุงแมวจำไม่ผิดนะ แล้วก็ความละเอียดเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะ น่าจะประมาณ สาม เค นะ ก็จำได้ว่าภาพของ Call of Duty นะครับ ในการเล่นมือถือ หกจุดเจ็ด นิ้วเนี่ยมันคมชัดกว่านี้ แต่ว่าพอมาเล่นกับตัว Z Fold นะครับผมที่จริงๆความละเอียดเนี่ยน่าจะประมาณ สอง เค แต่ว่าขนาดใหญ่กว่าด้วยนะครับ เจ็ดจุดหก นิ้ว ในแง่ความละเอียดขอบคมเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันละเอียดเท่าไหร่นะ ไม่ได้ขอบคมเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็ให้ความใหญ่สะใจมากๆเลย และการที่เล่นเกม เอฟ พี เอส นะครับบนหน้าจอที่ขนาดใหญ่ประมาณนึงนะ และสัดส่วนเป็นแบบนี้นะครับ เกือบๆเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ย มันฟินทีเดียวนะครับผม มันรู้สึกมันใหญ่สะใจนะ แต่ว่ามันก็ไม่เป็นภาระต่อน้ำหนักเรานะครับ ถึงขนาดว่าถือแท็บเล็ต เก้าจุดเจ็ด นิ้ว หรือว่า สิบ กว่านิ้วเล่น แล้วด้วยความที่สัดส่วนมันไม่ได้เป็น สิบหกต่อเก้า นะ แต่ว่ามันเป็น สี่ต่อห้า หรืออะไรประมาณอย่างเงี้ย นี่ลุงแมวไม่ชัวร์นะครับ ไม่แน่ใจไม่ได้เปิด spec sheet ดูนะ แต่ว่าจากความรู้สึกก็น่าจะประมาณนี้ พอมันมาอยู่ใกล้ตานี่ก็ฟินไม่น้อยเลยนะครับผม การบังคับแน่นอนนะอาจจะไม่ถนัดเท่า controller นะครับ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ตัว touch screen ก็เล่นได้สบายๆ แล้วก็ที่อาจจะเห็นว่าลุงแมวบังคับไม่ค่อยถนัดเพราะลุงแมวถ่ายวิดีโอไปด้วยนะครับ แต่ก็มีน่าเสียดายนิดนึงนะครับ ตำแหน่งของตัวลำโพงเนี่ย มันไปตรงกับตำแหน่งที่มือเราจับตัวแท็บเล็ตพอดี จะหมุนพลิกอีกด้านนึงก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าด้านหลังจะเป็นกล้องนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนิ้วก็จะไปโดนตัวกล้องนะครับ ก็จับไม่ถนัดอยู่ดี ก็ต้องจับแบบนี้แหละ แต่มือมันก็ไม่ได้ไปบังตัวลำโพงอะไรมากมายนะครับ แล้วก็ในอีกแง่นึงเนี่ย เสียงเนี่ยมันก็สะท้อนจากตัวอุ้งมือของเราเนี่ยมาที่หูเราด้วย แต่ว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่าของคนจับนะครับ ว่าจับแท็บเล็ตลักษณะไหนอะนะ น่าเสียดายนิดเดียวนะ เพราะว่าลุงแมวอยากจะฟังนะครับ ว่าถ้าเกิดลำโพงสองข้างเนี่ยมันลอยตัวอยู่โดยที่ไม่มีอะไรมาบังเนี่ยเสียงมันจะเป็นยังไงบ้าง แต่จริงๆก็โอเคนะครับ เล่นประมาณนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ก็เพลินๆดี ความร้อนเล่นเกมมือถือมีอยู่แล้วนะครับผมก็พออุ่นๆ แต่ก็ไม่ได้อะไรมากนะครับ เล่นได้เรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญลุงแมวว่ามันใหญ่สะใจดีนะ ให้ประสบการณ์เต็มตาเต็มใจดี ถ้าใครชอบเล่นเกมนะครับ อาจจะเห็นว่าตัว Galaxy Z Fold เนี่ยเราเอามาทำงานนะ แต่ลุงแมวคิดว่าก็เอามาเล่นเกมได้ไม่เร็วทีเดียว แล้วก็ตอนนี้ลุงแมวกำลังเล็งตัว controller นะครับ GameSir เอ็กซ์ ทู อยู่ เห็นเขาว่าต่อบลูทูธกับเจ้าตัวนี้ได้ด้วย แต่หยุดก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน รอสัก สองสาม เดือนก่อนนะ รอไม่มีคอนเทนต์ทำ เดี๋ยวค่อยไปหาเจ้าตัว เอ็กซ์ ทู ตัวนี้มา ตอนนี้ใจเย็นๆไว้ก่อน เสี่ยงไปหลายแล้วเด้อ เป็นคอนเทนต์เบาๆนะครับ ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบท่านผู้ชมนะครับ หลังจาก สิบเอ็ด สิบเอ็ด ไปแล้วเป็นยังไงกันบ้าง ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับผมลุงแมวขอตัวไปกินมาม่าก่อนนะ สวัสดีครับ